เฮ้ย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 
เอาไว้
เฮ้ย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 
ไม่กลัว
อะไรวะแล้วตอนเด็กๆก็เคยเล่นนี่ ใช่ป่ะเคยป่ะวะ
เคยเล่นกับชิปไงเล่นกับหมูก้อนน่ะแล้วมากลัวอะไรวะ แล้วมากลัวอะไร
มาดูมาดูมาดู เร็ว เห่าวะ ไม่เห่าดิดู
เดี๋ยวป้าจันด่าแล้วป้าจันนอนแล้ว
ไปแล้วเว้ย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  ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย
พเพลินบอกอู้ไร้สาระ เอาแล้วทำไง เสร็จแล้วเสร็จแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วติดมุม
เอาแล้วเอาแล้วยังไงอะ
ติดมุมแล้วทำไงอะ
ทำไงอะ
เฮ้ย
เอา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 
เดี๋ยวกระโดดลงนี้แน่เลย กลัวอะไรบางคนบอกกลัวอะไร
เพลินบอกมันเป็นอย่างนี่เห็นไหมพี่เพลินเขาไม่กลัวลูกมาพี่เพลินจัดการให้น้องจัดการให้น้องแล้ว เอาปิดทีสิ เอาปิดจัดการให้น้องก่อนสิเอาเพลินจัดการให้น้องหน่อยสิ กลัวอะไร เออ
เริ่มกล้าเริ่มกล้าเริ่มกล้า ตาย
ผู้ตาย เอาปิดก่อนนี้ปิดเสียงก่อนปิดเสียงก่อน นี่นี่
นี่ไงโชว์
อ๋อเป็นไง
เลย
เนี่ยน้องกลัวน้องกลัวพี่จัดการให้ พี่ฆ่ามันให้
โชว์เลย พอ
มันตายแล้วมันตายแล้วลูกปิดไปก่อนพรุ่งนี้ค่อยเล่นพรุ่งนี้ค่อยเล่น เอาลองนี้อ่ะ
เงี้ยวเงี้ยว
ไปดูเหตุการณ์ก่อนหน้านี้กันค่ะ ว่าวันนี้ตั้งแต่เช้าพวกเราทำอะไรกันบ้าง
นี่ เงี้ยว นี่ตัวแค่ไหนแล้วโอ
จะไม่ไห้วแล้วนะอันเนี้ยอันนี้คือฮันจ้า
อันจ๋า อันจ๋ามองนี้
นี่ไปเรียกไปเรียกไปเรียกนี่ฮันจ้า
เออ
จะไม่ไหวแล้วค่ะ รอบนี้น่าจะรอบสุดท้ายที่อุ้มแล้ว ไม่ไหวแล้ว
เออ เออ
ถ่ายกับพี่เพลินได้ยัง
เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่กันต่อนะคะทุกคน คาเฟ่ยูดิ้งไอดูค่ะ
จับจับ
อ่ะไปเดินทางได้ เตรียมตัวออกเดินทางได้ คุณนายพาเพลิน คุณนายพาเพลิน คุณนายพาเพลิน
เออ
คุณนายพาเพลิน หันมามองแม่หน่อยสิ
นั่งแบบนี้ไปถึงภูเก็ตเลยนะ
นั่งแบบนี้ยาวยันภูเก็ตเลยนะ
อืม
<laughs> อ่ะอีจิ๋ว ไม่ใช่ละจิ๋วลงมา จิ๋ว ดู
ลงมาบังกระจกหมดแล้วเนี่ย
หันษาบังกระจกหลัง ลงมา ที่ของเธอก็ตรงนี้ถูกต้อง เธอไม่ต้องกระดึบไปท่านผู้โดยสาร ชั้นสองเนี่ย ไม่อยู่เฉยๆเลยดูที่ชั้นหนึ่งเขานั่งสวยงามชั้นสองนี่คืออะไร
อืม
เนี่ยอะไรเราดูตูดดิ <laughs> ตูดตลกมาก ฮะ ผู้โดยสารชั้นสองเนี่ยนั่งให้มันเหมือนชั้น first class หน่อย
เนี่ย first class ก็หมอบหมอบหน่อยมองไม่เห็น
<laughs> ผู้คนขับเขามองไม่เห็นนั่งตัวเชิดแล้วคนที่ชั้นแจ๋วนะคะก็นั่งกระบะท้ายค่ะ ให้มันนั่นหน่อย หันมามองหันมามอง
เออ
นั่งดีๆนั่งดีๆคนสวยเก่ง
จะกินกาแฟแล้วเหรอ
ยังไม่ถึงลูกพี่มีเข้าไปถึงแล้วมั้งเนี่ยแม่มีเขาถึงแล้วพี่ธิดาก็ถึงแล้วมั้งเนี่ย เราเนี่ยสายตลอดเว ดูเฉยๆไม่เป็นนะดูนะ
มันเป็นตัวเด่นตัวตลกมันไม่ได้มาถึง
มันเป็นตัวตลก <laughs> ป้าบอกมันเป็นตัวตลก แบบว่าตื่นเต้นกับทุกสิ่ง โอ้ยอะไรล่ะลูก เขาไม่ได้ญาติเราเลยนะข้างถนนนะแบบเดียวกับพาเพลินอีกละ เห็นรถไม่ได้หน
หน้าบ้านูมานิวเอา
เดี๋ยวนี้ค่ะเอาเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยพี่เพลินเขานอนเห็นไหมเราก็นอนได้แล้ว อ่ะ เขาตูดบังแอร์แม่ จะบอกว่า ร้านน้องน่ารักมาก Pet Friendly นะคะ 100% เด้อ มาเลย
ร้านน้องน่าสังเกต
พาเพลินมาหาเพื่อน
เออเนี่ยจะส่งเขาเนี่ย
อ่ะเห็นไหมเห็นไหม วางตรงนั้นก็ได้ลูกเดี๋ยวพี่หยิบเอง
เอาต้นอะไร
นี่เห็นไหม
อืม
โอ้โหมันสุดมากอะน้องมิฟินฟินไม่เคยกินกินครั้งแรก ไอจิ๋วมันกินติมครั้งแรกแล้วมันฟินมากดูดิ
ป้าต้องคอยบอกห้ามกินกล้วยตลอดเวลา
ดู พาเพลินบอกขอหนูสักคำ
พอแล้วพอเพลิน หนูกินไปแล้วก็
เหมือนน้องได้กินเย ยอะกว่าหนูไหมนะ เท่ากันเลยลูก
จมูกมันจิ้มเข้าไปเลย
จิ๋ว
นิดนึงอีกนิดนึง
ลายเขียวนั้นสวยมากเลยอะน่ารักมากแต่ว่าไม่ได้แน่เลย
จิ๋วอาจจะยังได้อยู่ค่ะแม่
แต่น่าจะได้แค่2 วันไหม
โอ้ย
2 วัน
ไม่น่า ไม่น่าได้แม่
มันโตไว
ใส่ได้2 วัน
รอบอกมันใหญ่
รอบอกใหญ่มาก
นี่
อยู่นี่แล้วเนาะอยู่กับพี่เขาที่นี่แล้วแม่ฝากไว้กับพี่เขาเลย
เออ
ดีป้ารับลูกค้าให้พี่เขา
อ้าว อย่าท้านะพี่เขารักจริงๆนะ
รับรอง รับรองแม่มีร้องไห้
ใช่ไหมเดี๋ยวไว้เอามาฝากบ้างดีกว่าว่าไม่ไหวแล้วพาเพลิน อยู่กับพี่เขาป่ะเออ
แต่ถ้าหน้าอกขาเดินออกลูกค้า มันเป็นความสนุกสนานเนาะถ้าเราแบบ
เออ
เราอยู่กันที่คาเฟ่ยูดีไงดูนะคะ พิกัดคือซอยนวลจันทร์ 22 นะคะ กรุงเทพนะคะ เป็นคาเฟ่ pet friendly 100%เลยค่ะทุกคน คือน้องๆสามารถไปได้ทั่วทั้งร้านเลยนะคะ เป็นคาเฟ่เล็กๆที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆค่ะ ขนมแล้วก็กาแฟของคนนะ อร่อย แล้วก็มีไอติมน้องหมา มีของเป็นพวกเสื้อผ้าปลอกคอเล็กๆของน้องหมาขายด้วยนะ ตอนนี้เด็กๆก็กินไอติมกันอย่างอร่อยอร่อยนะคะ เอาง่ายๆคืออร่อยอร่อยอิ่มแป้ทั้งเจ้าของและก็น้องหมาเลยค่ะ สุมหัวกันกินไอติมแบบพร้อมเพรียงค่ะ
เออรู้แล้ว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  ไม่มีอ่ะ มีป่ะโอ้มีป่ะ
มีในกระเป๋า เอามาแบ่ง
จ๋าลูก
ในนั้นนะคะเอามาขนมมี
นี่เหรอ
ถ้าหนูนั่งลง
ใช่
คอยคอยคอยดีๆคอยดี
ยังไม่ได้แกะไอ้นั่นออกนะคะ
ตายแล้ว
ๆคอยดีๆคอยดีๆคอยดีๆคอยคอย
ตายแล้วรู้ด้วยว่าคืออะไร โอ้
โอ้ยยังไม่แก่เลยคอยก่อนคอย
ยังไม่ได้แกะเลยแบ่งธิดาด้วย
พี่ดานั่งลง
คอยก่อนลูก
พี่ดานั่งซิ
อย่านะ
ซิก่อนซิ
ตายตาย
ให้เพื่อนก่อนนะให้เพื่อนก่อน
ให้เพื่อนก่อนให้พี่ดาก่อนลูก
ให้เพื่อนก่อนพาเพลินพาเพลินให้เพื่อนก่อน
กินไหมหนูเอออะ
ได้ไหม
ชิมชิม
ชิม <laughs> มันเป็นไก่อบแล้วก็อัดแห้งอ่ะมี
นี่ คอยคอย คอยคอยดีๆคอยดีๆคอยดีๆคอยดี
อ่ะห้ามแพ้ใคร
คอยดีๆ
โอ้โหเฮ้ยสองคนนั้น
แค่นี้พอ อ้าวอ้าวใครใคร ใครเอ้ยงงงงมันดูทีวีเป็นนะไอ้นี่
งงงง เออมันชอบดูทีวี
จิ้ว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 
พาเพลิน พาเพลิน
เอ้ยพาเพลินพาเพลิน พาเพลินเดี๋ยวแม่ฝากไว้ร้านพี่เขาเลยนะ เออ ดูเห็นไหม อันนี้คือขากลับ จากคาเฟ่ที่ไปเจอพี่ธิดามา นี่ค่ะ เราเปลี่ยนตำแหน่งกันเรียบร้อย อีจิ๋วคือแป๊กค่ะ เล่นหนักไปหน่อย ใครไม่เคยเห็นจิ๋วหลบสลบกลางอากาศนี่ สลบกลางอากาศกำลังกลับบ้านกันแล้ว วันนี้สนุกสนานมาก
ตอนนี้ก็กลับแล้วค่ะทุกคนหมดสภาพทั้งพี่ทั้งน้องค่ะ ได้ปล่อยพลังงานในร้านเนาะวิ่งไปมาพาเพลินหรรษาสนุกมาก อันนี้ก็ต้องแบบ อีกหนึ่งความประทับใจของคาเฟ่ยูดิงไอดูนะทุกคนนะ อ่ะไปใช้บริการกันได้เลยค่ะ รีวิวเองนะ ไม่มีสปอนเซอร์นะทุกคนนะ โอเค ไปแล้ว รีบกลับบ้านไปนอนกันดีกว่าลูก บ๊ายบาย